ไม่กูมันเลิศล้ำเลย
ไม่ระดับนาซาเขาคุยกัน
ไม่นะ ร้านเต้าหู้ห้ามลงนะ ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว ลูกซองมันนะสองตัว
ดาวหนึ่งเพื่อนดาวหนึ่ง กูรัดกูรัดกูรัด
กูล่วงกูล่วงกูล่วง
ตัวเดียวตัวเดียวโถมมันโถมมันกูลง อ๋อเดี๋ยวข้างบนหรือข้างล่างไหน แต่แต่แต่กูชุบกูชุบ กูกูพันยา กูกระโดดขึ้น กูล่วง กูกูกูใส่ มันมันเป็นสไปเดอร์แมน กูยิงกูยิงมัน
เหยียบกูเหยียบหัวมันกูเหยียบหัวมันเมื่อกี้
กูเห็น
มันล่วงเลยมันล่วงเลย
กูเห็นฉันเมื่อกี้ฟิล์มกระโดดเหยียบหัว
ดู damage กูดู damage กู ไปดาว
ใครขอเล่นด้วยวะ มึงใครเนี่ย
เพื่อน เพื่อนมึงดู damage กู ดู damage กูดู damage กู เต็ม
damage ระดับแปด แปดร้อยไม่แปดสิบ ข้างบนเหรอเอ้ยมีคนมาทางกู
น็อกเองหนึ่ง น็อกสองแล้วนะ น็อกสาม
เพื่อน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 ช่วยด้วย
First blood.
เหี้ยแม่ง
อะไรวะคอนคิวกู
กูยิงสองเม็ดตาย
อะไรวะบอกบอกช่วยด้วยแต่แบบมึงยิงตายแต่ตอน
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เหี้ย ใช่อ่ะไปซื้อกระบอกเลยเลย thank you มากเพื่อน
เอาปืนเลยไหม
ก็กู กูมีเงินเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ถามถามคนหนึ่ง
เอ้า เชียร์นี่มาถามกู
ถามผู้สาวถามผู้สาว
เฮีย ขอโทษที่สำคัญตัวเกิน
สำคัญตัว สำคัญตัวว่าไป
เพื่อนสับยิงสับยิงอ่ะเอ้ยบ้านเต็มแล้วดาวหนึ่งเพื่อน
เอ้ย ไม่เวอร์ มึงล้มได้ไงวะ
ดาวสองเพื่อนดาวสองดาวสอง
First blood.
อะไรนะดาวเสาร์
ดาวดาวดาวสองเพื่อนดาวสองมันดาวสอง
Double kill.
อ๋ออ๋ออ๋อพูดไทยไม่ชัดอะเราอะ ดาวเสาร์เขาแล้ว
ไหนมึงร้องเพลงชาติให้กูฟังหน่อยเดี๋ยวเพื่อนเจ็บตัวหนึ่ง
ไปเฉียสองชาร์จตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เจ็บลูกตองอะ
ดาวเพื่อน
Triple kill.
ทีหลังให้วอลพวกมึงอะ ตายวง
เอา หน้าทิ่มเลยเฮีย
เฮียกูตายคนเดียวในทีมเวอร์
หน้าแม่งทิ่มเลย
ตัวกูเปิ้งคนเดียวคนเดียวน้อง
ไปคุยกับรากมะม่วง
อืม
Need equipment. Thanks.
ก็จะหยุดวันไหนวะเพื่อน
โอ้ยอาทิตย์หน้ายังไม่รู้เลยวะ จริงๆวันนี้วันหยุด
จ็อบยังไม่ออกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตารางมันออกวันอาทิตย์อะออกพรุ่งนี้
อ๋อ
จริงๆวันนี้วันหยุดกูด้วยซ้ำนะ
แต่กูไม่หยุดเด
อืมกูถูกเรียกตัว
อืมน้องน้องน้องมาช่วยพี่น้อง
เออน้องครับ พอดีไม่มีคนอะ
พอดีไอไอคนที่มาประจำมันมันลากับน้องคนขาด
เออใช่แม่งอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย
กลัว
อยู่ห้องน้
Head there.
ำได้เพื่อ ห้องน้ำยังอยู่นะ
Head there.
First blood.
ไหวไหมเนี่ย
เอ้าโดนยิงหัว ไอ้วอลปิดได้มันซ้ำกู
โทษนะเพื่อน
ดูก่อน
โอ้เฮ้ย
Kill.
โปโป report มันสู
โคตรจะฟุกไอ้
ยิงโดนได้ไงวะหัวสองตัวตัว
เออขนาดคนยิงยังร้องเฮ้ยเลย คนโดนจะขนาดไหนวะ
ไอ้แค่นี้โปมันบอก
Resources here.